สวัสดีครับผมเอกฮาร์ล็อกเกอร์นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่ะหยอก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 สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเป็นกับผมอีกแล้ว ไม่ต้องสืบนะครับทำไมผมถึงแต่งตัวแบบนี้นะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ ไม่มีอะไรทำหรือว่าผมชอบสีฟ้านะ ก็เลยทาสเปรย์เป็นสีฟ้าซะเลยหรือสีน้ำเงินนี่แหละ แต่น่าจะไปหาซื้อใหม่ใน เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แหละที่ผมจะไปซื้อ ที่ผมมาทำคลิปในวันนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่า ผมว่าจะทำไอ้คลิปนั้นแหละ ผมต้องพูดซ้ำอยู่แล้ว คือผมก็ถ่ายมา2รอบ3รอบมันคือยังไม่ติด สคริปต์เนี่ยมันอยู่ในหัวเลยแต่ ค่อนข้างที่จะ epic ไปหน่อย นะครับ มัน epic ยังไงครับท่านผู้ชมก็ ลองดูแล้วกันว่า เอ้ย อะไรเนี่ย ผมไม่ทับยากันยุงเฉยเลย สวยแล้วครับคุณผู้ชม ยุงหามผมแน่แน่เลยเนี่ย ซุ่มซ่ามจริงๆเลยผม คือวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเกาะกระแสพี่เอกแต่อย่างใดนะแต่ผมก็ ใส่มาแล้วนะ คือข้อไม่อยากจะถอดแล้วมัน ดีแล้วกันมันดีแล้วมันหาซื้อยากด้วยนะครับหน้ากากแบบนี้ เดี๋ยวจะหาคอลเลคชันใหม่แล้วกันเอาตัวนี้เป็นตัวแทนหน้าผมไปก่อนแล้วกัน ใครคิดถึงหน้าผมก็เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ ปิดก็คือปิดแล้ว ตอนนี้ หายใจไม่ออกแล้ว แต่ก็ช่างมันเป็นไรนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นมั้ง <sighs> นะครับทุกคน นี่จะเป็นตัวตนใหม่ของผมแล้วกันนะครับไม่ได้ เกาะกระแสพี่เอกนะแต่ผมชอบในพี่เอกอยู่แล้วนะครับ จุดเริ่มต้นในการใส่หน้ากากก็คือพี่เอกก็แหละผมไม่ได้คิดอะไรมากมายอะไรขนาดนั้น <sighs> อยากให้พี่เอกไม่เห็นคลิปนี้ทำไมมันเหมือนผมรู้สึกว่าผมเหมือนพี่เอกมากเลยอะ อย่างเช่นทั้งการก๊อปมั้ง ไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่ก๊อป คือมันไม่มีอะไรที่จะใส่คือหน้ากากผมมันไม่มีเว้ย จะให้ผมใส่หน้ากากนี่เหรอเดี๋ยวหน้ากากดำๆเนี่ย ตรงนี้ ไม่มีอะไรที่จะสาธิตได้เดี๋ยวผมเอาไปให้ดูด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน โอเคในที่สุดก็ได้แล้วนะครับคือผมตัดนี่แหละคือตัดเฉยๆนี่แหละ ให้มันดูมันการตัดต่อแต่ไม่มีสิ่งเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมาหรอก ผมก็รู้นี่นะครับหน้ากาก ใช่นะแล้วผมมาลองใส่หน้ากากก่อน ถ้าผมใส่อย่างนี้เหรอครับถ่ายคลิป เนี่ยถ่ายคลิปอย่างนี้เหรอครับ โอ้ดูไปแล้วนั้นก็หล่อเหมือนกันนั่นเนี่ย เฮ้ยเท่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  เท่ใช้ได้เท่ใช้ได้ หรือว่าใส่นี่ดีวะ อ๋อช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ทุกคนใส่ดูนี่นะ นี่คือหน้ากากที่ผมใส่ตอนเปิดหน้า คือเอาเป็นว่าผมจะไม่กดลบ คลิปที่ผมใส่หน้ากากไอ้ธรรมดาแล้วกัน ผมจะปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เอาไว้เห็นความเปลี่ยนแปลงผมในทุกรูปแบบของผมแล้วกัน นี่คือหน้ากากที่ผมใส่แบบปัจจุบันนะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวหาว่าเวลาไปใส่มันอีกนะครับผม ส่วนใครที่เจอผมในงานคอสเพลย์อาจจะไปนะ เอาจริงก็อาจจะไปงานคอสเพลย์ ซึ่งมีหลายๆล้อมๆแต่ไว้เป็นสักวันหนึ่งของวันของวันแล้วกัน ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะลงวันไหนดี แต่ดูไปแล้วแม่งเท่นะ เท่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 เอาจริงมันเท่ เท่มากๆ เฮ้ยตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะเข้าเลยนะเฮ้ย ไม่คิดว่ามันจะเข้าเลยเนี่ย พอผมใส่ปุ๊บ อย่างเท่ โอ้ my god โอเค ผมไม่พูดอะไรมาก ก็คลิปนี้มันมีเพียงเท่านี้จริงๆ ส่วนใครที่อยากไปตามหา หรือว่าอยากดูภาพเก่าๆของผม เอาไว้ไปดูหลังจาก อ๋อ เท่นะเนี่ย เอาไว้ไปดูหลังจากที่ผม ทำหลายๆอย่างแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม สำหรับใครที่เจอผมก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะ คืออย่างนี้ไม่มีกินอ่ะต้องพึ่ง YouTube น้อยก็เอา อะไรก็เอานะ เอาหมดเลยนี้ ก็ไปแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบกดไลค์ให้ด้วยนะ ผมก็ไม่มีอะไรที่จะทำแล้วนะตอนนี้ แต่จะว่า โชคดีครับทุกคน <laughs> แล้วเจอกัน